ไป5ที โอเคครับผมสวัสดีครับ นี่11โมงกว่าครับพบกับ iHAVECPU ครับเมื่อวานนบ XTM IT มาเยี่ยมเรานะครับมาเยี่ยม iHAVECPU ดังนั้นเนี่ยเมื่อวานคนมัน ทีมของพนักงาน iHAVE ไม่ค่อยมากันวันนี้มาเต็มนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันละกันว่าวันนี้ iHAVE ประกอบประมาณสักเกือบ200 เครื่องนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันละกันว่าแต่ละห้องเมื่อวานผมไม่มีให้ใครดูใช่ไหมไม่ได้มีคนประกอบวันนี้ไปดูกันแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเมื่อวาน นบ XTM IT มาผมก็แจก Ryzen ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ 36 XT 1 ตัวนะครับ1ตัวเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับวันนี้ iHAVE ประกอบอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไล่ไปดูกันแต่ละห้องเลยดีกว่านะครับ ผมจะให้ดูเป็น ห้องประกอบก่อนละกันนะห้องประกอบของ iHAVECPU เนี่ยจะมีประมาณสัก 1 2 3 4 5 ห้องนะครับ5 ห้อง 5 ห้องที่จะเตรียมประกอบไว้แล้วเขาจะไปไล่ดูกันทีละเครื่องทีละ คนแล้วกันว่าเขาประกอบอะไรกันบ้างวันนี้นะครับก็ยังสั่งได้ตลอดนะเอาจริงๆนะครับเพราะว่าอั้นมา4วันก็พรุ่งนี้จะเตรียมส่งตามปกตินะครับแล้วนี่ก็คือห้องแรกนะครับห้องแรกอันนี้คือน้องๆเขาก็ <laughs> สลุดน้องๆก็กำลังเตรียมประกอบกันนะครับอันนี้ก็คือเครื่องที่จะราคาไม่แพงจนเกินไปนักนะครับก็จะมีโต๊ะมีเก้าอี้อะไรเป็นของตัวเองและนี่คือเตรียมที่จะประกอบมีสว่านมีอะไรเป็นของตัวเองนะครับนี่กำลังไล่อยู่อ่ะ นี่คือห้องแรกอยู่กี่คน4คน4คนกำลังไล่ประกอบกันอยู่นะครับห้องต่อไปก็จะมีเครื่องที่ประกอบเสร็จแล้วอยู่ตรงนี้นะครับก็กำลังเตรียมที่จะไปส่งเพราะว่าเครื่องบางเครื่องมันเป็น APU ไม่มีการ์ดจออะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็กำลังนี่เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับก็กำลังประกอบกันอยู่เช่นกัน1 2 3 4 5อันนี้5คนเตรียมประกอบอย่างอันนี้น่าจะเป็นตัว Tsunami K10 ใช่ไหมครับแล้วก็ Ryzen นี่รุ่นไหนครับ Ryzen 5,600 กับ Mainboard A320 ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นี่ห้องที่2นะครับอยู่กันอีก5คน นะครับรวมถึง นะครับอันนี้จะเป็นห้องที่ลงโปรแกรมนะครับเอาไว้ลงโปรแกรมต่างๆนานานะครับก็จะอยู่ในนี้ นะครับมีการ test เครื่องมีการลง OS ลง Windows จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับจะสังเกตการ ลง Windows นะครับวันนี้ก็จะอยู่กันอันนี้คือแผนก QC หรือ Quality Control เนี่ยจะอยู่ 2 4 6 7 คนนะครับแต่จอที่จะมีทั้งหมดไม่รู้กี่จอ 2 4 6 8 เป็น 10 จอนะครับก็คือเอาไว้ ลงโปรแกรมแก้ปัญหาเครื่องอะไรอย่างนี้นานานี่คือห้องที่เอาไว้สำหรับที่จะลงโปรแกรมนะครับ มีห้องประกอบ ห้องที่3นะครับห้องที่3ก็จะเป็นคล้ายๆกับห้องที่2ห้องแรกนั่นเองนะครับนี่ ก็จะมีเอาไว้ประกอบอันนี้เครื่องก็จะเป็นลักษณะแบบ high-end หน่อยหรือว่าเป็นห้องที่จะแก้เครื่องด้วยรวมถึงห้องที่จะ create spec ด้วยนะครับ มา ต่อไป แอดมิน ห้องแอดมินห้องแอดมินห้องแอดมินนะครับเมื่อวานให้เราให้ดูห้องแอดมินไปแล้วนะครับ อะไรวะ เมื่อวานผมให้ดูห้องแอดมินเป็น1ห้อง เดี๋ยววันนี้ให้ดูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อวานแอดมินก็มาเต็มแล้วแต่ว่าวันนี้ก็แผนกประกอบอะไรก็มาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย ก็คือสั่งได้ตลอดกับ iHAVECPU ครับ อันนี้คือห้องแอดมิน ห้องแรกนะครับ นี่ก็ประมาณนี้1 2 3นะครับคนเดียวยังอยู่ครับ4จอคือเมื่อวานไม่ได้กลับบ้านนอนอยู่นี่นะครับนอนอยู่นี่ นอนอยู่นี่ นี่ <laughs> คือห้องแอดมินห้องที่2นะครับ ห้องแรกเดี๋ยวเราไปดูห้องหลักกันดีกว่าครับแอดมินห้องหลักนะครับแอดมินห้องหลักทำอะไรกันบ้าง นี่ วันนี้พาดูให้หมดเลยดูให้ครบเพราะเมื่อวานนบมาแล้วไม่ค่อยครบกันวันนี้เลยผมก็เลยมาดูให้ครบเลยดีกว่านะครับอย่างนี้ห้องแอดมินห้องที่2นะครับก็จะเป็นนี่เลยนี่ นะครับก็คือกำลังที่จะทำอยู่นะครับเฮ้ยมันกระตุกปะวะไม่กระตุกเนาะ นะครับนี่กระตุกนิดหน่อยเหรอนะครับอันนี้คือหัวหน้าแอดมินครับนี่หัวหน้าแอดมินชื่อบอสนะครับถามว่าบอสเนี่ย เป็น อะไรนะเป็นหัวหน้าแอดมินคนแรกของ iHAVECPU เป็นแอดมินคนแรกของ iHAVECPU แล้วกันนะครับ เฮ้ยขอดูรอยสักหน่อยดิ ขอดูรอยสักหน่อยดิขอดูรอยสักหน่อยดิเมื่อวานให้ลืมให้ดูนี่มีเมื่อวานที่ผมให้ดูว่า ชีวิตนี้อะไรนะชีวิตนี้ให้ iHAVECPU เหรอนี่ สักจริงด้วยลบไม่ออกด้วยลบออกปะวะ
ไม่ออกครับ
ไม่ออกเหรออ๋อสักจริงนี่ iHAVECPU นี่เดี๋ยวผมพาไปดูห้องประกอบต่อไป เฮ้ยมันกระตุกว่ะ นิดหน่อยนิดหน่อย อันนี้ได้ต่อ Wi-Fi ปะ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นๆกันมันจะมีห้องประกอบอีก2ห้องก็คือห้องชุดน้ำ อีก3ห้องครับเป็นห้องชุดน้ำกับห้องประกอบเครื่องธรรมดาอีกนะครับเมื่อกี้ผมให้ดูไป3ห้องประมาณ10คน นะครับ คือจะมีการ control ผมเองก็จะลงมาดูอีกตลอดนะครับผมเองก็จะลงมาดูอีกตลอดไม่ใช่ ไม่ได้มาดูเนาะไปดูกันนะครับเมื่อวานนี้เราเห็นวันนี้เราทำงานกันเต็มระบบเมื่อวานนบมาไม่เต็มระบบนะครับไม่เต็มระบบอย่างห้องนี้นะครับนี่ ก็จะอยู่กันประมาณสัก3คนนะครับ3คนก็จะเตรียมประกอบอย่างนี้ตลอดเลยนะครับนี่กำลังไล่ประกอบกันอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องแพงๆหน่อยอย่างพวก RTX พวก 1660 2060 อะไรอย่างเงี้ยก็หมดเลยนะครับ มี ห้องชุดน้ำ ห้องชุดน้ำ ห้องชุดน้ำกันก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 คนห้องชุดน้ำนี่ก็คือเมื่อวานที่นบเข้ามาดูเรียบร้อยแล้วนะครับห้องนี้ก็จะเยอะหน่อย5คนนะครับ5คนก็คือคุ้นหน้าคุ้นตากันหมดแล้วนี่ห้องนี้ก็คือจะทำชุดน้ำโดยเฉพาะเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะเท่านั้นก็คือเป็นท่อเพชรจีอย่างวันนี้มีประมาณสัก 6-7 เครื่องก็ทำอยู่นะครับนี่ The Modder นี่ The Modder นะครับตัวดีๆทั้งนั้นนะครับนี่ยังใส่เสื้อ Thermaltake มาเลยนะครับนี่ เตรียมกันอยู่ก็ประมาณสักห้องนี้ประมาณสัก5คนเนาะ มีห้องหนึ่งมีห้องหนึ่ง นะครับ อย่างพวกเคส Thermaltake อย่างเงี้ย Core P3 อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะสั่งได้นะครับ Lian-Li Dynamic 011 นะครับ AHT 600 ทรงเฮลิคอปเตอร์นะครับ Helios สีขาวสีดำนะครับ มีห้องหนึ่งครับ ห้องประกอบ คอมพิวเตอร์มันกระตุกปะวะเสือต้น นิดหน่อยเหรอโอ้ยก็ขออภัยด้วยนะฮะ สัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่ดีนะครับ อ่ะ แล้วก็ห้องนี้จะเป็นอีกห้องห้องสุดท้ายที่ใช้ ประกอบคอมพิวเตอร์ก็คือจะมีอีก 1 2 3 4 5 5 คนนะครับ ที่กำลังประกอบ อันนี้ส่วนใหญ่จะเน้นที่เป็นตัว Intel Gen 9 Gen 10 กับพวก AMD Ryzen นั่นเองดังนั้นเนี่ยห้องประกอบจะมีทั้งหมดประมาณ 5 ห้อง 5 ห้องห้องละ 5 คนก็ประมาณ 25 คน QC 6 คนก็ตกประมาณสัก 30 กว่าคนนะครับ 30 กว่าชีวิตในการประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์รอบนี้ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับว่า iHAVECPU ประกอบทันได้ไง อย่างที่บอกนะครับ เพราะว่าผมเองก็สอนทุกคนให้ประกอบนะครับ สอนทุกคนให้ประกอบตามที่ คือมันมีมาตรฐานของ iHAVECPU อยู่ว่าทุกคนต้องประกอบอย่างนี้นะ QC ต้องดูแลอย่างนี้นะ อะไรขาดตกบกพร่องนะครับ มีแอดมินคอยดูแลนะครับ เรามีคนช่วย support หลายอย่างนะครับ ดังนั้นเนี่ย วันหนึ่ง เป็นหลักร้อยก็ไม่ได้ พูดง่ายคือไม่ได้ลำบากอะไรมากมายอะไรนะ จอให้ดูไปแล้วอ่ะ ก็จอนี่ไงจอ นี่จอเมื่อวานก็เดี๋ยวเตรียมที่จะ แยกไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยสั่งเครื่องพร้อมจอได้เมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยถ้าสั่งเครื่องพร้อมจอพร้อมเมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยผมเองจะแถมอยู่แล้ว ตอนนี้แถม Wi-Fi แถมถุงผ้าไอ แถม เมาส์คีย์บอร์ดถ้าซื้อพร้อมจอ หรือว่าเดี๋ยวจะแถมที่ค้ำการ์ดจอด้วยนะค้ำการ์ดจอของ iHAVECPU จาก God Hand นั่นเอง มีขายแยกด้วยถ้าใครอยากได้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็เรียกได้ว่าน่าจะ ครบหมด เพราะว่าเมื่อวานมา นบมามันเป็นวันหยุดไม่พร้อมนะครับ วันนี้ iHAVE ทำงานตามปกติก็พร้อมเรียบร้อยนะครับ ในการประกอบเครื่องในแต่ละวันนั่นเองเนาะประมาณนี้ครับผมนะครับกับ iHAVECPU เดี๋ยวตอนเย็นๆ เดี๋ยวเราคงได้ เจอกันอีก กูทำอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราคงได้เจอกันอีกนะครับ ก็ห้องสต็อกก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็เอา CPU อะไรออกไปหมดแล้วนะครับ เมื่อวานมันยังเยอะๆอยู่นะครับวันนี้อย่างวันนี้ประกอบ100กว่ามันก็ต้องพร่องลงไปอย่าง RTX เมื่อวานเราเยอะกว่านี้นี่ก็ พร่องลงไปเยอะ แต่ว่า Ryzen กับ Intel ตรงนี้ก็ยังเก็บอยู่ 36 XT สั่งได้ 3400G สั่งได้ก็เรียกได้ว่าน่าจะ ครบทุกรุ่นละกัน i 30 100 i5 10400 Ryzen 5 2600 2600X แล้วก็ CPU มือ2ต่างนานา RTX ก็ยังมีอยู่นะครับ ประมาณนี้ชุดน้ำที่ผมให้ดูไปมันค่อนข้างที่จะซ้ำละนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวที่จะประกอบกันอยู่ แล้วก็เย็นนี้เดี๋ยวเราคงเจอกันอีกสักรอบหนึ่งในส่วนของตอนเย็นแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวว่าต้องรอให้เครื่องมันเสร็จก่อน ต้องรอให้เครื่องมันเสร็จก่อน แล้วก็เย็นนี้เดี๋ยวมาสรุปให้กันฟังว่ามันมีเครื่องอะไรสวยๆบ้างนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเต็มที่น่าจะครบหมดแล้ว ผมฝาก iHAVECPU ด้วย แล้วผมก็ฝาก Ryzen 5 36 XT ที่จะแจกอยู่ในเพจของ Extreme IT ด้วยแล้วกันนะครับหวังว่าคงครบหมดแล้วครับผมวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่เย็นนี้วันนี้สวัสดีครับผม